โอเค
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะตอนนี้ก็
ทำไมคุณถึงป้วยขนาดนี้คะสวัสดีค่ะ
ใกล้จะถึงวันสงกรานต์แล้วนะคะ คนที่ไม่เกี่ยวข้องค่ะ <laughs> ใกล้จะถึงวันสงกรานต์แล้วนะคะ ไม่ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โรงเจนะคะ เราก็มาอยู่ที่บ้านใหญ่และโรงเจ คลิปนี้หนูก็มอบให้กับพี่นะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
หนูก็มอบให้ค่ะ ไม่มีใครถ่ายหนูหนูก็เลยมอบให้
ขอให้ปีนี้ทุกๆคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็เล่นน้ำก็ระวังนะคะ เป็นผู้หญิงก็ต้องแต่งตัวมิดชิดนะคะ ไปเล่นน้ำได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันร้อนใช่ไหมเราก็ต้องเล่นน้ำสาดน้ำเย็นๆใส่กันมันจะได้เย็นๆค่ะ
ใส่บิกินี่ไปเลยค่ะ
ก็ขอให้เล่นกันอย่างมีระเบียบเรียบร้อยนะคะ เพราะสังคมไทยเราก็เป็น
ใช่ค่ะ
ชาติที่มีระเบียบนะคะ ก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีปีใหม่ไทย
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ
ไม่เกี่ยวเลย
น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บค่ะ
โอ๊ยถ่ายไปเลยหนูไปแล้ว
ถ่ายหนูค่ะถ่ายหนู
โอเค